สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัดมหาชน
เรื่องที่สองนะคะที่เราจะคุยกันในวันนี้เป็นเรื่องของนายกเศรษฐาค่ะ ตอนนี้นะคะนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาอยู่ที่สปป.ลาวนะคะ ในเรื่องของการหารือเขามีการย้ำในเรื่องของการซื้อขายพลังงานสะอาดค่ะ รวมถึงเรื่องของการขนส่งทางบกนะคะ ไทยลาวนะคะก็เป็นพี่น้องกันใช่อื่นไกลค่ะอยู่กันแค่นี้เอง นายกรัฐมนตรีไทยนะคะพร้อมคณะได้มีการเดินทางเยือนลาว หารือร่วมกันในด้านของการคมนาคม แล้วรวมไปถึงด้านการลงทุนค่ะ รวมทั้งมองถึงการซื้อขายพลังงานสะอาดที่เชื่อมโยงแผนพลังงานภูมิภาคด้วยค่ะ คุณเศรษฐาทวีสินนะคะนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังค่ะ เข้าร่วมพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการ แล้วก็การหารืออย่างเต็มคณะค่ะ ระหว่างนายกรัฐมนตรีไทยนะคะ แล้วก็นายสอนไซศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีสปป.ลาวค่ะ อย่างที่เห็นในภาพนะคะ ถือว่าเป็นพิธีต้อนรับอย่างสมเกียรติเลยทีเดียวค่ะ โดยโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะนายสัตวแพทย์ชัยวัชรงค์ได้มีการเปิดเผยสาระสำคัญของการหารือว่านายกรัฐมนตรีของไทยค่ะ ได้มีการหารือกับทางนายกสปป.ลาว ก็แสดงความยินดีที่ได้มีการพบกันเพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์และก็ความร่วมมืออย่างใกล้ชิด ทั้งการสนับสนุนการเชื่อมโยงด้านเศรษฐกิจระหว่างกันและกันก็คือทางสปป.ลาวกับภาคอีสานของไทยให้เป็น growth area ที่เกื้อกูลกัน พร้อมเห็นควรนะคะร่วมกันในการหาแนวทางลดอุปสรรคแล้วก็เร่งอำนวยความสะดวกการค้าระหว่างกันเพื่อบรรลุเป้าหมายการค้านะคะถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรืออีก สอง ปีอะค่ะ นายกรัฐมนตรีไทยนะคะได้มีการย้ำถึงแนวทางสนับสนุนนโยบายของทางรัฐบาลสปป.ลาว ที่ต้องการเปลี่ยนประเทศนะคะจาก landlocked นะคะให้เป็น land link ค่ะพร้อมสารงานต่อความร่วมมือกับฝ่ายสปป.ลาว ในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เพื่อเป็นการส่งเสริมความเชื่อมโยงด้านคมนาคม และก็การขนส่งระหว่างสองประเทศ ซึ่งภายหลังจากการเสร็จสิ้นการหารือนะคะ นายกรัฐมนตรี แล้วก็ของเรา แล้วก็นายกรัฐมนตรีของสปป.ลาว ยังได้มีการร่วมเป็นสักขีพยาน ในการลงนามเอกสารสำคัญ และก็ส่งมอบโครงการต่างๆค่ะทั้งเรื่องของความร่วมมือด้านแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ความร่วมมือวิชาการ แล้วก็รูปแบบของการเสริมสร้างขีดความสามารถสำหรับการฝึกพนักงานขับรถไฟ พนักงานจำหน่ายตั๋วด้วยนะคะ รวมไปถึงการจัดทำแผนธุรกิจให้กับรถไฟแห่งชาติลาว นอกจากนี้ยังมีการส่งมอบสวนรุกขชาติ มิตรภาพเพื่อฉลองครบ เจ็ดสิบ ปี ความสัมพันธ์ทางการทูตราชอาณาจักรไทย สปป.ลาว รวมถึงศูนย์การเรียนรู้เพื่อพัฒนาการเกษตรแบบยั่งยืน ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้แก่โรงเรียนเทคนิควิชาชีพแบบผสมนะคะ แขวงอัตตปือด้วยค่ะ ซึ่งทั้งหมดก็คือในเรื่องของภารกิจของนายกรัฐมนตรีนะคะ ที่ได้ดำเนินการแลกเปลี่ยนพูดคุยกับทางสปป.ลาวอย่างเป็นทางการค่ะ